สวัสดีครับ มันครับ
แจ็คครับ
นะครับ
เป้ครับ
Today
วันนี้แย่
เราจะมาถ่ายนักแสดงซีรีส์วายกันครับ ความพร้อมเพรียงสามัคคีคือศูนย์
อันนี้คือนักแสดงเหรอ
เออเอานักแสดงเอารูปนักแสดงมาให้ดูว่าแล้วถ่ายว่านักแสดงคนนี้เล่นละครซีรีส์วายเรื่องอะไร ซึ่งเราก็เราก็ให้เบนเตรียมมาให้แล้วเรียบร้อย
กี่คนอะ
เจ็ดสิบแปดคน โอ้โห
ร้อยครั้งที่แล้ว
เอาอีกแล้ว
ครั้งที่แล้วแปดสิบเอ็ด
ครั้งที่แล้วพวกมึงตอบไม่ได้ก็เลยเอามาน้อยหน่อยอะไรวะ
โอเคเยี่ยม
ก็คือคุณเบนจะเปิดรูปให้พวกเราดูถ้าใครตอบได้ก็กดกระดิ่งได้เลยแต่ถ้าใครยังตอบไม่ได้ก็รอให้คุณเบนใบ้ก่อนว่ามีชื่อเรื่องอะไรบ้าง
อ่า คราวนี้มีช้อยให้เลือก
มี choice ด้วยมี choice ด้วยเพราะว่าดูจากคราวที่แล้วแล้ว
จัดไป
สาหัส
คนมี choice แล้วก็ถ้าใครแพ้นะฮะคนชนะที่ตอบได้คนแรกมีสิทธิ์ทำโทษสามคนที่เหลือนั่นก็คือโดนคันฮะรู้จักคันนะหูตานังคันมาก
ก็ไม่บอกเอายาไหม
สาธิตดิ
เออ
ไม่ใช่คนละคัน
สาธิตหน่อย
สาธิตเนี่ยสาธิตให้ดูนะ
สาธิตหน่อย
แต่กูไม่ได้ให้กูเป็นคนทำหรอ
เรามาดูข้อแรกกันดีกว่าครับคุณเบนครับ
เออ
ไป
ไอ้เหี้ยมันดังวะ
นี่ดูคลิปว่า
ไอ้เหี้ย ไปออกไปออกอะไรไปออกเหี้ย
เล่นอยู่คนเดียวยัง หนึ่ง สอง สาม
นี่ครับ
แล้วกูมองไม่เห็นวางแปลแว่นได้ปะ
ตะเตตะวันเนี่ยดาร์กวูคริสเนี่ย
ถูกต้องครับ
เป็นไง
แม่งเอ้ย
เอา
ไอ้เหี้ย
หนึ่งศูนย์เนี่ย
หงอยเลยสัตว์เอ้ย
เล่นกับใครไม่เล่น
มึงกลับไปเป็นพิธีกรไหม
แปลแว่นไป
แปลแว่น
ตอนแรกเนี่ยโมค้าก่อนพวกคุณแจ็คไม่ได้เอาแว่นมาเฮีย
เอามองไม่เห็นแม่งเล็ก
มาโกงตอนแรกเป็นออเดิร์ฟให้ดูไง
พอเดิม
ออเดิร์ฟ
อ๋อเดิมนี่ข้าวเกรียบปะ
ปากหม้อ
อ้าว
เราเปิดกันด้วยข้อแรกกันดีกว่านะครับไป
อ้าว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยดำ
โอ้จอมืด
โอ้โหใครวะเนี่ยไอสัตว์ไม่ได้ดูเลย
เออ
จิมมี่การดูจากทรงแล้วเขาใส่ชุดนักศึกษา
ช้อยนะฮะ
ที่เป็น
ชอบมีชอบ
มีชอบวิศวะ
ตีหนุ่มตีคนนี้
ช้อยช้อยมีให้สองเรื่องมีบังเอิญรักกับ วายอายุ
แรงเยอะ กลาง เรื่องไหม
ต่อครับไปอยู่ครับ
โอ้โหเก่งมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ
เยี่ยมงเก่งมากเลยมัน
เจ๋งว่า
สุดยอดมึงเก่งว่ะนี่แย่งกันที่ผายเลยอ่ะ
เฮ้ยต่อไปผมไม่ทำลายเพื่อนละผมอยู่นิ่งเอ้ยอย่าลืมไอ้เหี้ยลืมคัน
คันใครคันวะ
กติกาของเราก็คือใครตอบไม่ได้ก็โดนขันใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมเกาให้
ไม่ใช่คนละคันไอ้สัตว์
เอาไม่ใช่
ทำไมเขาถึงเรียกคันวะ
เออทำไมวะ
เออ
มันโดนตีแล้วมันคันไง
ปุ๊บลุก
เริ่มแบบว่าแบบว่าเลเวลหนึ่งอะ
เออว่ะเออว่ะ เลเวลหนึ่ง
เลเวลหนึ่งพอ
เออเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมได้ได้ตีต่อ
หนึ่งเต็มร้อยหรือเต็มสิบ
หรือมึงจะเป็นคนสุดท้ายอะ
เฮ้ยอะไรอะ
เรียบร้อย
เมดเมด เมดเมด
ไป
เฮ้ยมึงอย่าเก่งดิ
อืมเฮ้ย
อืม
โอ้
เลเวลหนึ่ง
ไม่ค่อยเท่าไหร่เอากูเลยเหรอ
เนี่ยใครช็อตใครช็อตยุงวะเมื่อกี้
เอาข้ามกูมาเลยเหรอ ข้ามกูงี้เลยเหรอ
เออคนสุดท้ายมันโดนหนัก
เลย
นี่มันก็เสี่ยวเหมือนกันนะเว้ย
มึงเกิดจะน่ากลัวเลย
มันมัน
เหมือนเบาแต่แม่งแดงแล้วอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย เมื่อกี้เหมือนไม่ใช่สองนิ้วอ่ะ แม่
เอาง่ามไงเอาง่ามครับอ๋อที่สามนิ้วเหรอ
โอ๊ย อย่าดัง
เออเร็วจัง
โอ้ย
เก่งเหรอ
ไม่ขยับเลยเมื่อกี้
ตอนนี้แค่เลเวลหนึ่งนะครับผมยังไม่ยังไม่ตีเพื่อนแรงนะครับ
โหดูดิ
เหมือนเบา แต่มันมันแดงวะ
ไม่ค่อยแดง
โอ้โหไม่ได้ไงวะเฮ้ยกูมีสองนิ้วเนี่ยเห็นไหม
โคตรแดงอ่ะ โหไม่สองอ่ะนี่ลามมัน
งานนี้มีห่อ
โหแดงกันว่ะ
แดงหมดเลย
โดนทำร้ายอีกแล้ว
ห่อหมก
ฮะ โอ้โห
จะคัน
ไปอยู่ข้อสองดีกว่าครับ
ต่อไปข้อที่สองหนึ่ง
คันจริงวะ
เดี๋ยวแว่นกู
สอง สาม
ฮะ
อ่าจองไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะบอกช้อย
จอจอ
เอครับเอครับ
เบนซ์ณัฐพงศ์
เอครับเอครับมึงเชื่อกูดิ
พูดทำไมอ่ะ
นักเรียน
บอกช้อยดิ
นักเรียนมา
ช้อยนะฮะมีด้ายแดงกับเหนือพระรามครับ
อืม
ทำไมไวจังวะ
เหนือพระรามครับ
ถูกต้อง
เอาจับหูอ่ะ
เออ
เออเก่า
เออใช่จุ๊บจองอ่ะจุ๊บจองใช่
เลยเป็นพระรามใช่ไหมเออหน้าคุ้น
แสดงว่าเอครับก็ไม่ใช่ใช่ไหม
จุ๊บจอง
ๆไม่ใช่
กูบอก
ใช่ไม่มี
ยังไม่หายความคันเมื่อกี้เลยเลย
มา
ไอ้งั้นผมให้คุณหลังก็ได้อะ
เอา กูอีกแล้วเหรอ เหมือนโดนครูตีไงไม่รู้ว่าตอนเด็กอุ้ยไม่ได้ตั้งตัวเลยเหรอ โอ้
อุ้ยมึงเบ่งอะ
อืมไง
เบ่งว่าง อุ้ยเบ่งแล้วเส้นเลือดมันปุ่น เออ
ต่อไปนะครับ
ไม่กล้าเบ่ง
ข้อที่สามพร้อมยังครับ
จับหูครั้งนี้จับ
พร้อม
เฮ้ยจับหูจับหู
หู
อ่าจับหูจับหู
ครั้งนี้จับหู
ไม่ต้องบอกโจทย์ว่า
ไม่ได้หูกู
ว่าข้อนี้ไม่ต้องบอกช้อยก็น่าจะตอบกันได้แหละ
เฮ้ยเอาเอาหลังพิงดีกว่าเอาหลังพิง
อ่าเออกติกามึงเยอะเหมือนกัน
เอาหลังพิง
มาพิงเลยพิง
อ่า
หลังพิง
ข้อที่สามนะหนึ่งสอง
เฮ้ยไม่เอาช้อยเหรอ
เฮ้ยมึงเอาช้อยก่อนดิ มึงเอาช้อยก่อนดิ
ครับ
ช้อยช้อยนะฮะไทม์ไทยกับด้ายแดงครับ
ทานไทฟ์เฮ้ย
ถูกป่ะถูกป่ะ
ถูกแล้วไทม์ไทยไง
ไอ้เหี้ยสามข้ออีกแล้วเจ็บมือ รู้ดิไอ้เหี้ยกูกดเป็นรอยแดงเห็นไหม เปลี่ยนข้างก็ได้นะ
ได้เอาอยู่แล้วเปลี่ยนอยู่แล้ว
เบ่งด้วย
ขอเดิมโอ้โห
ทำไมมันเริ่มแรงว่า
เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอบก่อน
ทำไมเสียงเสียงไม่แป๊กกับเขา ทำไมมันปักอะ
ต่อไปข้อนี้นะน่าจะตอบได้แหละอาจจะไม่ต้องบอก
ปวดแล้ววะ เฮ้ยเอ๊ะเป็นนึงพิงหลังก่อนพิงหลัง
อ่ะพิงหลังจับมือ
อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้บอกช้อยแล้วว่าข้อนี้อาจจะตอบกันได้อยู่แล้วเพราะ
จับหูจับหู
ไก่มากเลย
ดูกันอยู่แล้วต่อไปข้อที่สี่นะฮะหนึ่งสอง
กูอันดับสามเลยเนี่ยจากมือ
มันจะไม่ได้บอกช้อยเลยอะ
ช้อยเปล่า มี
อยู่ที่ความเร็ว
กลรักรุ่นพี่นะครับกับ โซตัสครับ
เฮ้ยมันเร็ว
สตาร์ทครับ
ไอ้เหี้ย
ต้องจ้า
โดนแม่งแล้ว
เข้าแล้ว
กูตอบได้แล้วกูได้อยู่เรื่องเดียวครั้งแล้วกูได้เรื่องเนี้ย มามามา
เออว่ะ
หูเหงื่อ
อันนี้ถือว่าพวกเรารู้นะฮะสิงโตนะฮะแต่เราไปทันไอเป้
จริง
ไปทันไอเป้
จริง
ไอ้กูเพื่อนมึงเว้ย
นั่นทีเผลอ ขอเดิม ขอเดิม สามนิ้วได้ปะ
ไปฟัง
โอ้ยเอาสามเลยเหรอ่ะ
เรื่องสามเลยเหรอ
มึงอะมึงเล่นอะไรก็ได้แต่อย่าให้ถึงทางกูแล้วกันนะ
เออว่ะ
มึงคิดดูแล้วกันถ้ามึงเอาแรง
สามเลยสามสามสาม
มึงเอาแรงกูเอาเอาเอาแรงคืน
เอา
เหี้ย
เอาเลย
สี่
เป็นคอนเทนต์วะ
มึงอาจจะไม่ถูกอีกแล้วก็ได้นะ
เอาสาม
เออว่ะเออ อันนี้แหละสองพอละ
เฮ้ย
อืมเสียงดีเสียงไพเราะ
เตรียมจุกเลยเมื่อกี้คุณนึกว่าแม่งจะรูดลงนี่ปึ๊บ
ไปข้อต่อไป
เฮ้ยมันนี่
เฮ้ย
เออ เนียนไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ต่างอะไรกู
ใครทำมึงวะ
เหี้ยมันเริ่มห่อแล้วอ่ะห่ออะไร
ห่อมก
โหถอดได้แล้ว
พอมันเห็นนะมันจะแสบไปด้วยมันแบบ
โอ้โห
โอ้โห
มันเบา
เฮ้ยมึงมีอะไรกันวะเนี่ย
ไม่ไม่
เฮ้ยมึงมีอะไรกันวะเนี่ย
มันไม่ถนัดอะ
มันเป็นพันธมิตรกัน
มานะครับต่อไปข้อที่ห้า
เหี้ยมันก็
จับหูจับหู
พร้อมนะ
กล้องพบช่วยชีวิต
<laughs> ตอบแค่นี้นะ
เฮ้ยจริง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 
เฮ้ยอย่าเพิ่งกดนะต้องรอให้มัน
อ่าช้อยช้อยรอช้อย
choice ก่อนนะ choice ข้อสุดท้ายปุ๊บ
รอตัวเลือกขึ้นมา
ไอ้ กติกาเราแม่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อย
ข้อที่ห้านะครับหนึ่งสองสาม
ถอยนะ
อ่าช้อยนะมีคน
เอ้ย
มีคนรักรุ่นพี่กับด้ายแดงนะครับ
โอ้โหมึง
เฮียได้แดง
พูดไปแล้ว
ต้องจ้า
ไม่รู้เดา เห็นหน้าตาหล่อเหลาน่าจะได้แดง ไอ้เหี้ยเราฟันธมิตรเดียวฮะ
ไม่รู้แล้วแต่
ไม่มันทำมึงไปสองสามรอบแล้วนะ
สามเลยสามซัดขึ้นไปบุ๊บ
สองครึ่งละ นี่สอง
ถ้าไอ้เหี้ยสองครึ่ง
เอ้ย
เจ็บปะ กูขอโทษ
โอ้โห
ไม่เอา
แดงเป็นริ้วเลย
อันนี้ใครทำเนี่ย
ไม่ค่อยไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่
เล่นทีเผลออันนี้เล่นทีเผลอ
เดียวเดียว
อุ้ย นี่เล่นทีเผลอ
เดียวเดียว เดียว
บอกเอ้ยจับงี้จับงี้จับงี้
ไม่อะมันลดแรงกระแทก
แม่งเสือกรู้
เป็นไรเนี่ย
ไอ้แจ๊ไอ้แจ๊คเมื่อกี้กูเออดูไว้ว่าเมื่อกี้ที่กูทำมึงแบบ
โอ้โห แดงอยู่
แล้วเมื่อกี้เขาเบาเว้ย
เบาเบา
แล้วเมื่อกี้เขาเบาเว้ยเขาเบาเว้ย
เบาเบา ไม่เบา
เฮ้ยขอโทษ
ต่อไปนะครับตอนนี้มีคะแนนสกอร์ผมสามนะครับแล้วก็เป้หนึ่งแล้วก็แจ็คหนึ่งนะฮะ
แจ็คหนึ่งวะ
เริ่มเห็นคนแพ้ลางๆนะ
เมื่อกี้ตอบบ้างเหรอ
เอาละครับเฮ้ย
นิ่งเลย
ไหวมึงพิง
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยนี่รีพิง
ข้อที่หกนะครับหนึ่งสอง
โอ้ก่อน
นี่ครับ
ไปรอช้อยก่อน
ช้อยนะครับ
เฮ้ย
ครับคน
ข้อที่หนึ่งคือเดือนเกี้ยวเดือนกับบังเอิญรักครับ
โอ้โหนี่เจ็บไหมนะ
บังเอิญรักครับเอ๊ครับ
ถูกต้อง
เฮ้ย
ใครที่ทำค่อยไว้เมื่อกี้
ปุ่มเป็นไรปะวะเมื่อกี้
ไอ้เป้ครับ ไอ้เป้ทำนะครับ
โอ้ฟ้องเอาฟ้อง ฟ้อง
โอ้บวมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ
เอาให้มันเลือดเลย
เลือดเลยเหรอ
ขวาหน่อย
ตัวนี้เหรอ
ขวาหน่อย
โอ้ยตะคีเถอะ
เอา
กูกะแบบเนียนๆมึงไม่ลงอ่ะ
อ๋อ
ดีมาก ที่เรา
อุ้ย
เราคุย
มึงบอกว่าอะไรเมื่อกี้บอกว่าอะไร
เลือดโอ้โหเลือดว่ะ
บวมแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ
เอาให้มันเลือดเลย
เลือดเลยเหรอ เลือดจริง
เลือดว่ะ เฮียเลือดว่ะ
เลือดจริงเลือดเลยเหรอ
เล็บเปล่า
ไม่ไม่มีเล็บ
เล็บเล็บ
หูเลือดจริง
ว่าแล้วต้องมีพ่อ
มันจะเป็นท่อเลือดไงแบบโดนบ่อยๆโดนบ่อย
เหี้ยอันตรายเนี่ย
ไม่รู้ว่าใครทำกูอะ
ๆกูเลือดสูบชีส
กูทำเบา
เป้ได้ไหมเนี่ย
โอ้โหดูดูดู พอกูเลือดออกแค่นั้นแหละเบาเลย
เฮียกูสยองแล้ว
ถือว่าเท่ากัน
ไม่เดี๋ยวต่อไปกูเปลี่ยนข้างไง
โอเค
ไอ้เหี้ยคุ้มว่ะ
ต้องเป็นข้างว่ะ
คุ้มเลย
คุณจะ
ไอ้ที่มันเลือดออกกูไม่กูไม่เคยเล่นไอ้นี่ทำไมแล้วเลือดออก
ตัวนี้สกอร์นะครับผมสี่แจ็คหนึ่งแล้วก็เป้หนึ่งครับ
นัดห้าครับ
ไม่ได้ตอบอะไรเลย
อ่านี่นะ
ต่อให้ใช้มือซ้ายด้วย
ข้อที่เจ็ดนะพร้อมนะหนึ่งสอง
ปอย
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
บอยกฤษณพงศ์
คุ้นว่ะคนนี้
อ่า choice นะครับ
เคยเห็นอยู่
มี วิศวะมีเกียร์นะเมียหมอกับมีช็อปมีเกียร์เมียเรียกวะ
อะไรวะ สู้กับมันเลย
ก็มันบอกอยู่ว่าเราไม่เคยดู
ไม่กำลังคิดกำลังฟังอีกเรื่องหนึ่งไง
เจอข้อสองอะ
มีช็อปมีเกียร์
มีไปช็อปมีเกียร์น้ำเมียหมอเฮียอะไร
ตอบไม่ถูก
ไม่ใช่
อ้าวผิด อ้าวอ้าวอะไรเนี่ย
แต่กูจำ
choice อ่ะข้อแรกคือวิศวะมีเกียร์นะเมียหมอคือ choice หนึ่ง
เออ
คือมีช็อปมีเกียร์
เออนั่นน่ะ
ข้อสองเนี่ย
ข้อสองไง
อันนั้นถูก
อ้าวถูกไอ้เหี้ยกูก็ตกใจ
พูดสองเรื่องผสมกัน
ข้อสองครับ
ตัดสินด้วยไงตัดสิน
ตัดสินว่า
ผม
ให้ได้เห็นกับคำแรกมันยังถูกอยู่ไง
เออ
เออเอาคน
คนแรกเลยไอ้เหี้ย
เอามันก่อนอุ้ยมันคนอื่นมันมันดูเบาวะ เอาครับอุ้ยนี่เป็นไงเขาซ้อมเขาซ้อม ซ้อมเห็นเลือดกูเท่านั้นแหละ
เหลืออีกสองข้อ
เฮ้ยสองข้อไปตอนนี้นะครับสกอร์มาผมห้าคะแนนคุณแจ็คหนึ่งคะแนน
สักพักมันจะเป็นเลือด
สักพักแล้วก็คุณเป้หนึ่งคะแนน
สักพักจะเป็นเลือด
นะฮะ
แล้วคนนี้
คนนี้ยังศูนย์คะแนนอยู่ คนนี้ยังศูนย์คะแนนอยู่
กูได้มาแปดแล้วนะแปดที
ลองมาดูนะครับว่าข้อต่อไปเป็นเรื่องอะไร
ครับ
จัดหู
ข้อต่อไปนะหนึ่งสอง นี่ครับ
นั่นแน่ช้อย
ทิติพัฒน์ใช่ไหม
อ่า
อ๋อเออ
ช้อยมีระหว่างกลรักรุ่นพี่กับวิศวะมีเกียร์เมียหมอ
เฮ้ยมึงผลัก
เฮ้ยกู
เอาเลยเขาตอบ
ให้กูเหรอ
ใช่
โอเค
เอา
วิศวะมีเกียร์นะเมียหมอ
ถูกต้องครับ
นี่ไงปากแดงไง
แดงที่ง้อกันในร้านอาหารใช่ปะ
นี่รู้ด้วยเป็นไง
รู้รู้ตลอดรู้แต่แต่ผมไม่อยากทำเพื่อน
จำได้จำได้
มึงมารู้ตอนที่เขาตอบแล้วไง
อยากได้
ว่ามันมีทริคเว้ยมันว่าต้องอย่าเก่งเว้ย
เออมันแตกอันเนี้ยมันแตก
เออนะ
อืม
ถ้าเก่ง
เอาข้างไหน
เส้นเลือดจะปูด
เออ
เลือกไม่ถูกเอาข้างนี้ก็ได้
โหนะเขาจริงจัง
อย่าเก่ง
โอ้โห
อุ้ย มันจะไม่เจ็บมันจะไม่เจ็บไม่เจ็บ
อุ้ย คือเมื่อกี้เมื่อกี้กูให้หย่อนอย่างนี้แล้ว
ตึงหน่อย
มันจับกูไปอย่างนี้
ถ้าอย่างนี้มันก็แบบมันก็ลงมาที่เดียวอยู่แล้วดิ
ไม่ก็กูอย่างนี้ไงแต่มันดึงกูไปอย่างนี้
ข้อนี้ให้สองที
เฮ้ยใหม่ละ
ข้อท้าย
อ๋ออยู่ดีๆมึงก็
เลื่อนมาแล้ว
มึงเกิดใจดีขึ้นมาด้วย
ให้แก้แค้นไง
ให้แก้แค้นเผื่อกูตอบได้อย่างงี้ใช่ไหม
ให้อะไรนะ
ใช่
โอเคเสียงกูไปไหนนะ
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่มี choice ข้อนี้
อ๋อไม่มีครับโอเค
ไม่บอก choice ด้วย
มึงจะได้เหรอเขาเนี่ย
กูได้แน่นอน
เอาละครับพร้อมยัง
ความหมายเป็นของปีศาจนะทุกท่าน
พร้อมยังครับ
หนึ่งสอง
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าเพิ่งกด
ก็มันบอกไม่มีช้อย
ไม่มี choice ก็บอกแล้วไม่มี choice
เออไม่มีช้อย กูก็ลืมกูก็รอช้อย
แม่งนิ่งกันหมดเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
เอารีรันเปล่า
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดอร์มีออเดอร์
ออเดิร์ฟเหลือคนท้ายนะ
เอาใช่
กูก็รอช้อยอยู่
อ่ะ
เราต้องตั้ง
ตั้งนาน
ตอบยังไม่ได้ตอบเลย
สติ
เอา
ไปนะ
เรื่องเรื่องอะไร
ดาร์กบูคิด
บังเอิญจีบบังเอิญรัก
ใช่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 ทฤษฎีจีบเธอครับ
เอาไม่เชื่อเพื่อน
ไม่คอยเลย
ถูกต้องครับออฟจุมนไป
ฮัลโหลครับต้องประปาเหรอครับได้ครับได้ครับ
กูสั่ง
ไม่ต้อง
กูสั่งแล้ว
เนี่ยทำไปก็เหมือนแกล้งเพื่อนอ่ะ
เออแต่ว่า
สรุปสกอร์ก่อนแล้วกันนะ กูเป็นเจ็ดคะแนนส่วนคุณแจ็คหนึ่งคุณเป้หนึ่ง
ไอ้เหี้ย หนึ่ง
สองทีคนละสองใช่ไหม
สอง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 
ใช่ใช่คนละสอง
หน่อยวะหมดแล้ววะไม่สนุกละ
ไป
โอ้ย
อืม
อุ้ยอ้าว
อีกทีเหรอ
ทีสองที
อีกทีนึงสองที
โอ้ยนิ้วเป็นไรวะเนี่ย
แสบอยู่
เหี้ย
เป็นของนิ้ว เออมึงใส่ดิเส้นอื่น
ข้อท้ายแล้วมันต้อง
เฮ้ยอย่าตึงอย่าใจอย่าตึง
เอาเอาแบบไหน
เนี่ยมันชอบจับตึง
เอาแบบเอาเอาคอนเทนต์ไหมเอาแบบเลือดสาดไหม
เตียไอ้เหี้ยเลย
ตีตึงไง
อืม
ถ้าตึงอะเจ็บ
เออเห็นป่ะ
ทำไมของไอ้แจ็คมันดูไม่เจ็บเลยวะ
มันแป๊กมันแป๊ก
เออทำไมไม่ลำเอียงมั้งวะคุณผู้ชมดูนะครับว่ามัน
ดูดิ
มันลำเอียงหรือเปล่าครับ
มือมึงใหญ่วะ
โอ้
อุ้ย
เมื่อกี้มึงเบี้ยวนะ เบี้ยวนะ
เจ็บปะ เจ็บปะ
ไอ้เหี้ยแปลกว่ะ
มึงก็เคยโดน
เหี้ยแปลกโทษที
เอาอีกทีป่ะ
ไม่เอา
no
แต่แสบแผล
โอ้ดูดิ
วีมันเลือด
นี่ฮะนี่คือผลงานนะฮะ
ปล่อยเส้นเลือดเลยอะ
เอาแต่ทำไมผมข้างขวาวะ
โอ้พวกมึงไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ดูกูดิ
มึงโดนอะไรบ้าง
แต่เมื่อกี้
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมในวันนี้
ไม่ฟังที่อะไรกูเลย
พวกคุณก็เห็นแล้วนะครับว่าเรามีความสามารถแค่ไหนในการตอบนะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เก่งแต่พวกมันกระจอกนะครับ
โอ้โหพูดเข้าตัวเองที่ไป
สกอร์ก็อย่างที่เห็นนะครับผมได้เจ็ดคะแนนและคุณแจ็คได้หนึ่งคะแนนคุณเป้ได้หนึ่งคะแนนและส่วนคุณนัทนะครับโชว์แสงอนุภาพไปว่า
ไปครับ
ศูนย์เด
เบาจัด
ขอขอไปใกล้ๆแล้วบอก
ศูนย์เด
ยังไงนะก็ขออภัยด้วยนะครับว่าถ้าเราทำอะไรให้ผิดพลาดไปก็ขออภัยที่มาที่อย่างนี้ด้วยนะฮะแล้วก็
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ลืมเลยไอ้เหี้ย
ยังไงพวกเราก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ
ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ